ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ต้อมชาแนล มาชวนทำปีกกลางไก่ทอดพริกแกงนะครับมาดูวิธีการหมักกันนะครับ ครับนี่ครับเครื่องแกงนะครับผม พริกแกงครับนี่ครับเมื่อล้างไก่เสร็จก็เอามีดแหลมๆหรือ หรือว่าปลายส้อมแหลมๆนะครับ ทิ่มให้ทั่ว บริเวณปีกกลางไก่นะครับ ครับแล้วล้างทำความสะอาดด้วยน้ำเกลือนะครับ แล้วก็มาผึ่งไว้ครับให้แห้งนะครับ ให้พอแห้งนะครับแล้วก็เดี๋ยวสักครู่เราก็จะไปหมักนะครับด้วยพริกแกงนะครับ นะครับพริกแกงแตงกวานะครับ แล้วก็แครอทนะครับ แป้งทอดกรอบ พริกไทยป่นนะครับ แล้วก็หอมหัวใหญ่หั่นเป็นแว่นไว้นะครับ ครับแครอทก็ปอกหั่นเป็นแว่นนะครับนี่ก็ใบมะกรูดนะครับ ส่วนประกอบง่ายๆนะครับ ก็ เดี๋ยวมาทำทานกันนะครับ นี่ครับผึ่งให้สะเด็ดน้ำมันเอ่อสะเด็ดน้ำนะครับให้มันแห้งครับ อันนี้หนึ่งโลสี่ขีดนะครับผม ทานเพลินๆกันนะครับทานกับข้าวก็ได้ครับ นี่ครับเมื่อแห้งแล้วเราก็มาใส่โหลนะครับหรือว่า ภาชนะใหญ่ๆนะครับแล้วก็ไก่ลงไป ใส่พริกแกงลงไปขยำนะครับขยำหมักให้เข้าเนื้อนะครับ ครับควรใส่ถุงถุงมือนะครับเพราะว่าพริกแกงมันมันมีความเผ็ดร้อนนะครับ จะร้อนมือได้นะครับ นี่ครับหมักให้ทั่วนะครับหมักให้ทั่วนะครับ ใส่เกลือนิดหน่อยนะครับซอสปรุงรสนิดนึงครับ ให้รสมีรสชาตินะครับ พริกไทยหน่อยด้วยครับพริกไทยป่นนะครับ เมื่อเราหมักเสร็จก็จะทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วค่อยเอามาทอดนะครับผม เนี่ยหมักคลุกเคล้าให้ทั่วนะครับผม แล้วก็ทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงนะครับ จากนั้นเราก็ โรยแป้งทอดกรอบไปนิดนึงครับ นะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับแป้งทอดกรอบนะครับ โรยลงไปนิดนึงแล้วก็หมักคลุกเคล้าให้ทั่วนะครับ จะทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงนะครับผม นี่ครับหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับหมักเสร็จแล้วนะครับ ใส่ เรียกว่าชามใหญ่ๆไว้นะครับโหล พอเตรียมตัวทอดนะครับเดี๋ยวก็ตั้งน้ำมันครับตั้งน้ำมันเยอะๆหน่อยนะครับไฟอ่อนๆนะครับ การทอดไก่ต้องใจเย็นๆนะครับ นี่ครับค่อยๆใส่ลงไปนะครับ ใช้ไฟอ่อนนะครับ ถ้าแรงเดี๋ยวมันจะไหม้นะครับแล้วก็ปิดฝาไว้ก็ได้นะครับปิดฝาไว้นะครับ ง่าเปิดมาใบมะกรูดก็ใส่ไปด้วยครับ ให้มีความหอมนะครับ ไม่ต้องไปคนไปกลับมันนะครับ ปล่อยไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมันจะร่อนขึ้นเองนะครับ มันจะสุกข้างในด้วยนะครับผม ใจเย็นๆนะครับ จากนั้นเสร็จแล้วทอดไก่เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาเอาหอมหัวใหญ่แล้วก็แครอทนะครับ ที่เรามีอยู่นะครับ เอามาชุบแป้งทอดนะครับ ทานคู่กับไก่ทอดของเรา ปีกไก่บนนะครับ ทานคู่กันนะครับผม นะครับ เสร็จแล้วครับ นี่ครับ หน้าตาน่าทานครับ ที่เหตุที่ไม่ไม่ทอดกรอบเพราะว่าถ้ากรอบแล้วมันจะไหม้นะครับ เพราะว่าเป็นคลุกด้วยพริกแกงนะครับ เครื่องแกงนะครับผม นี่ครับ แตงกวาด้วยนะครับ ครับ ชวนมาทำทานกันนะครับ เพื่อนๆนะครับ เด็กๆก็ชอบนะครับ เมนูนี้นะครับ ถ้าไปกินนอกบ้าน แพงแน่ครับ เมนูนี้ครับ <laughs> ก็มาทำชวนกันทานนะครับ ทำคลิป ชวนเพื่อนๆทำตามนะครับผม นี่ครับ น่าทานนะครับ ง่า อร่อยอร่อยเด็ดนะครับผม ครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมต้อม ชาแนล ห้าสาม นะครับ กินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับ วันนี้ก็ เสนอปีกไก่บนทอดนะครับผม สวัสดี